สวัสดีค่ะ สื่อชิ้นนี้เป็นใบความรู้นะคะ มีคำศัพท์แล้วก็มีประโยคตัวอย่างในเรื่องของเดือนทั้ง 12 เดือนนะคะ เป็นขนาดครึ่ง A4 นะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นที่ January มกราคม January is the first month of the year. เดือนมกราคมเป็นเดือนแรกของปีนะคะ February กุมภาพันธ์ February is the second month of the year. เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่ 2 ของปี นี้จะได้เรียนรู้คำศัพท์เรื่องเดือน แล้วก็เรื่องคำบอกลำดับที่ด้วยนะคะ March มีนาคม March is the third month of the year. เดือนมีนาคมเป็นเดือนที่ 3 ของปี April เมษายน April is the fourth month of the year. เดือนเมษายนเป็นเดือนที่ 4 ของปี May พฤษภาคม May is the fifth month of the year. พฤษภาคมเป็นเดือนที่ 5 ของปี June มิถุนายน June is the sixth month of the year. เดือนมิถุนายนเป็นเดือนที่ 6 ของปี July กรกฎาคม July is the seventh month of the year. เดือนกรกฎาคมเป็นเดือนที่ 7 ของปี August สิงหาคม August is the eighth month of the year. เดือนสิงหาคมเป็นเดือนที่ 8 ของปี September กันยายน September is the ninth month of the year. เดือนกันยายนเป็นเดือนที่ 9 ของปี October ตุลาคม October is the 10th month of the year. เดือนตุลาคมเป็นเดือนที่ 10 ของปี November พฤศจิกายน November is the 11th month of the year. เดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนที่ 11 ของปี December ธันวาคม December is the 12th month of the year. เดือนธันวาคมเป็นเดือนลำดับที่ 12 ของปี งานเป็นงานขนาดครึ่ง A4 นะคะ หรือ A5 นั่นเอง ปริ้นกระดาษ photo glossy 135 แกรมนะคะ เคลือบร้อน 125 ไมครอนนะคะ งานตัดมุมแล้วนะคะ โค้งมนเรียบร้อยไม่อันตรายนะคะ ทั้งหมด 12 แผ่น 12 เดือน แผ่นละ 10 บาทค่ะ ชิ้นนี้ทั้งหมด 120 ค่าส่งเหมาเหมา 50 นะคะ สั่งรวมกับสื่ออื่นของครูเอกได้ไม่คิดค่าส่งเพิ่มเหมาเหมา 50 บาทนะคะ 12 เดือนนี้ครึ่ง A4 นะคะ 120 บาท สนใจสอบถามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ